การคุ้มครองลูกจ้างเมื่อถูกเลิกจ้างและการเลิกจ้างไม่เป็นธรรมสำหรับวันนี้เราจะลงลึกในรายละเอียดของเรื่องค่าชดเชยพิเศษกรณีนายจ้างย้ายสถานประกอบการและค่าชดเชยพิเศษกรณีนายจ้างนำเครื่องจักรหรือเทคโนโลยีมาใช้เพื่อปรับปรุง สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับในรายการ tgma Talk อี พี สิบสี่ ตอนที่ สาม ซึ่งเป็นตอนต่อเนื่องของเรื่องการคุ้มครองลูกจ้างเมื่อถูกเลิกจ้างและการเลิกจ้างไม่เป็นธรรมสำหรับวันนี้เราจะลงลึกในรายละเอียดของเรื่องค่าชดเชยพิเศษกรณีนายจ้างย้ายสถานประกอบการและค่าชดเชยพิเศษกรณีนายจ้างนำเครื่องจักรหรือเทคโนโลยีมาใช้เพื่อปรับปรุงสำหรับค่าชดเชยพิเศษกรณีนายจ้างย้ายสถานประกอบการไปตั้งสถานที่อื่นซึ่งมีผลกระทบสำคัญต่อการดำรงชีวิตตามปกติของลูกจ้างหรือครอบครัว นายจ้างมีหน้าที่ต้องปิดประกาศแจ้งให้ลูกจ้างทราบล่วงหน้าไม่น้อยกว่า สามสิบ วันก่อนวันย้าย โดยในประกาศต้องระบุให้ชัดเจนเลยนะครับว่าลูกจ้างคนใดจะต้องย้ายไปบ้าง หากนายจ้างฝ่าฝืนในเรื่องนี้มีโทษจำคุกไม่เกิน หก เดือนหรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับหากนายจ้างไม่ปิดประกาศ นายจ้างมีหน้าที่ต้องจ่ายค่าชดเชยพิเศษแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าแก่ลูกจ้างที่ไม่ประสงค์จะย้ายไป เท่ากับค่าจ้างในอัตราสุดท้าย สามสิบ วัน และยังต้องจ่ายค่าชดเชยพิเศษเท่ากับค่าชดเชยการเลิกจ้างอีกด้วย ในกรณีหากลูกจ้างทราบจากประกาศแล้วและลูกจ้างไม่ประสงค์จะย้ายไปลูกจ้างมีสิทธิ์บอกเลิกสัญญาจ้างเป็นหนังสือภายใน สามสิบ วันนับจากวันที่ปิดประกาศหรือนับจากวันย้ายในกรณีที่ไม่ได้ปิดประกาศให้ถือว่าสัญญาจ้างสิ้นสุดและลูกจ้างมีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชยพิเศษเท่ากับค่าชดเชยการเลิกจ้างค่าชดเชยพิเศษทั้งสองกรณีนั้นนายจ้างจะต้องจ่ายภายใน เจ็ด วันนับจากวันที่สัญญาจ้างสิ้นสุดส่วนในกรณีที่นายจ้างไม่เห็นด้วยกับหนังสือของลูกจ้าง นายจ้างสามารถยื่นคำร้องต่อคณะกรรมการสวัสดิการแรงงานภายใน สามสิบ วัน นับจากวันที่ได้รับหนังสือจากลูกจ้าง และเมื่อคณะกรรมการสวัสดิการแรงงานพิจารณาคำร้องของนายจ้างแล้ว เห็นว่าลูกจ้างมีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชยพิเศษแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า ก็ให้คณะกรรมการนั้นสั่งให้นายจ้างจ่ายค่าชดเชยพิเศษดังกล่าวแก่ลูกจ้างภายใน สามสิบ วันนับจากวันที่นายจ้างทราบคำสั่ง ส่วนในกรณีที่คณะกรรมการเห็นว่าลูกจ้างไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินชดเชยพิเศษดังกล่าว ให้คณะกรรมการแจ้งคำสั่งให้นายจ้างและลูกจ้างทราบต่อไป ประเด็นต่อไปคือค่าชดเชยพิเศษกรณีนายจ้างนำเครื่องจักรหรือเทคโนโลยี มาใช้เพื่อปรับปรุงหน่วยงาน กระบวนการผลิต การจำหน่าย หรือการบริการ ซึ่งเป็นเหตุให้ต้องลดจำนวนลูกจ้างและเลิกจ้างในส่วนนี้ลง นายจ้างมีหน้าที่ต้องแจ้งวันที่ที่จะเลิกจ้าง เหตุผลการเลิกจ้าง และรายชื่อลูกจ้างที่จะเลิกจ้าง ต่อพนักงานตรวจแรงงานและลูกจ้างทราบล่วงหน้าอย่างน้อย หกสิบ วันนะครับ หากไม่แจ้ง หรือแจ้งล่วงหน้าน้อยกว่า หกสิบ วัน นายจ้างก็ต้องกระทำการดังต่อไปนี้ ซึ่งหากฝ่าฝืนนะครับ ก็มีความผิดมีโทษจำคุกไม่เกิน หก เดือน หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ นั่นก็คือนายจ้างจะต้องจ่ายค่าชดเชยการเลิกจ้าง และค่าชดเชยพิเศษแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าเท่ากับค่าจ้างสุดท้าย หกสิบ วัน และให้ถือว่านายจ้างได้จ่ายสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าเรียบร้อยแล้ว และ สอง หากลูกจ้างมีอายุงานเกิน หก ปี นายจ้างจะต้องจ่ายค่าชดเชยพิเศษเพิ่มจากค่าชดเชยการเลิกจ้าง คิดเป็น สิบห้า วันทุกๆอายุงาน สอง ปี และเมื่อรวมกันแล้วต้องไม่เกิน สามร้อยหกสิบ วัน โดยเศษที่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันให้คิดเป็น หนึ่ง ปีนะครับ สำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ แต่ท่านสามารถติดตามเนื้อหาสาระในตอนต่อไปของ อี พี สิบสี่ นี้ ในเรื่องการเกษียณอายุและการเลิกจ้างไม่เป็นธรรมได้ หากมีคำถามใดหรือข้อคิดเห็นใดสามารถส่งมาได้ตามช่องทางนี้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ